สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เมนูครับ เป็นของย่างครับ เป็นไส้กรอกครับไส้กรอกอีสานนะครับเนี่ยครับ เป็นไส้กรอกที่มีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็แบบธรรมดาครับ ก็มีไก่ย่างนะครับไก่ย่างโอ้น่ารับประทานมากไม้ใหญ่นะครับสำหรับไก่ย่างเนี่ยนะครับ ตกไม้ละสิบ บาทครับ เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ ราคาไก่ย่างสำหรับไส้กรอกตกลูกละ สอง บาทครับ รับประทานแบบร้อนๆ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง หรือจะเป็นไส้กรอกส้มตำก็ได้นะครับสำหรับร้านนี้นะครับ เปิดเป็นประจำทุกวันนะครับ อยู่ที่วังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ขายราคาย่อมเยาก็เปิดบริการนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับ จนถึงประมาณบ่ายๆก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับร้านนี้อร่อยมากเลยครับ ติดอยู่กับข้างทางรถไฟนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาประหยัดย่อมเราแบบถ้ากินร้อนๆนะครับ โอ้โห อร่อยมากเลยครับ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สามารถแวะเวียนมาได้นะครับ ที่ข้างสถานสถานีข้ามรางรถไฟที่วังกะพีจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ร้อยยี่สิบ